คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมาสองร้อยนะครับเนาะวันนี้ก็โอเครู้เรื่องนะครับเราก็มาอยู่ในช่อง วี สอง นะคะอ่ะโอเคนะครับไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับก็จะขอไล่ bet แบบสวยๆไปเลยนะครับเนาะก็เล่นไปเวลาห้าโมงครึ่งนะครับผมอ่ะไป bet สามสิบไปเลยนะครับสิบรอบแบบโจ๊ะๆนะครับผมเออ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเออไม่พูดเยอะเจ็บคอ อ่ะโอเคมาขอแบบหวานๆไปหน่อยนะครับผมนะเอาเรื่องดีๆแบบรอบนะครับนะ <laughs> อ่ะโอเค ขอแบบแจ่มๆนะครับโอ้โหดูโล่ดอกนี้สวยไปดิสวยไปดิเออมันต้องมาอย่างนี้นะครับนะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับ อ่ะโอเคนะครับรู้เรื่องตอบเพจอยู่นะครับอ่ะไปดูกันเลยนะครับไม่พูดเยอะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อก็กดไลค์ก่อนกดซองนะครับนะ <laughs> สเต็ปเดิมเออ <coughs> อ่ะโอเค อย่างที่บอกไปนะครับเราต้องจัดกันแบบเต็มกระเบล โอเคสวยไปสวยนะครับ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับผม เออสวยงามประลามแปรดนะครับนะ อ่ะโอเค สวยครับมาขอเป็นโล่ช่องสองโอ้โหบักปอบเงยน่าจะมาเป็นโล่ช่องสองนะเอาจริงๆเออเกินไปวนานะครับผม <laughs> อะไรวะเนี่ย <coughs> ขออภัยด้วยนะไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ อ่ะโอเค บับก็ไป อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับผมเออ ก็จะขอขยับไปสี่สิบห้านะครับทุกคนนะอ่ะไปสิบรอบเหมือนเดิมนะครับนะ โจะก็ไปดีโอ้โหโลมาเต็มสองลายนะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากๆนะครับผม เป็นไงล่ะไวกิ้งนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ เออสวยไม่สวยนะครับ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับผม ต้องมาสวยๆกว่านี้นะบักปอบมึงเอ้ย โอเคจังหวะนี้ได้อยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็อย่าลืมด้วยสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่มีใจก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่องเกม พี จี ด้วยเด้อ อ่ะโอเค โอ้โหบักปอบมันเอ้ยไม่เป็นโลโอ้โหโลไม่มามาก็ไม่ได้นะจ้องหนึ่งนะเออเกินไปหัวนา โอเคสวยๆครับปรับก็ไปดิ โอ้โหถือว่าโลมาขยันนะถือว่าโบนัสไม่มาก็จริงแต่โลมาขยันมากนะครับอ่ะโอเคถือว่าได้อยู่นะครับนะ เออเต็มคาราเบลนะครับนะไม่พูดเยอะเสียงแหบ <coughs> ฝนตกอยู่สองวันแล้วเนี่ยเออไม่รู้เป็นไรร้อนมาเป็นอาทิตย์แล้วนะฝนมาตกสองวันติดๆแล้วโอ้โหเกินไป ตกได้ปรือนี่ <laughs> อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับสำหรับหา free spin นะครับนะอ่ะโอ้เรื่อง โจโจปึ๊บบับนะครับปรับก็ไปโลจงโอ้ไม่ได้อะไรวะเนี่ย เกินไปวนานะครับ โอ้โห เอาเรื่องนะครับ อ่ะโอเค โอเค ก็จบกลับมาที่สามร้อยเป๊ะๆนะครับนะบัฟก็ไปดิ มันต้องมาอย่างนี้นะครับวัยรุ่น อ่ะโอเค ขอแบบไม่เล่นเครื่องสิบรอบนะครับ ก็สลับกันไปมั่วๆนะครับทุกคนนะเออ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับไม่พูดเยอะนะครับนะก็วันนี้เราก็มาอยู่ในช่อง วี สอง นะครับนะ นานๆจะมาทีนะเพราะว่าวิวเราก็ไม่ก็จะแจ๋วเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ก็อยากลงหรอกนะครับ นานๆจะลงบ้างนะครับทุกคนนะอ่ะโอเค ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ก่อนกดซองนะครับผม <laughs> สโลแกนใหม่ของช่องนะเออ อ่ะโอเค โบ๊ะบะเลยเกิน วัยรุ่น ขอมาโลมา มับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้โหดูโบนัสมาไม่ตรงลายเฉยเลยเว้ยทุกคน ขึ้นเบทหกสิบนะเนี่ย โบนัสไม่ค่อยเห็นเลยนะมาไม่ค่อยตรงลายนะครับอ่ะโอเคถือว่าบางมากนะครับนะ เดือนที่แล้วโบนัสมาโอ้ยอย่างดุนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ โบะก็ไปดิอะไรวะนี่อ่ะโอเคไปกันต่อนะครับอีกสิบรอบนะครับ เกินไปหัวหน้านะครับ โอ้โห เต็มคาราเบลนะครับเหมือนจะตึงนะเหมือนจะตึงแต่ก็ดีอยู่นะครับที่ได้โล่มาบ่อยนะมีสองลายมาบ่อยอะไรประมาณนี้เนาะเออ ถ้าโล่ไม่มีเนี่ยโอ้ยตึงมากนะครับ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับ มาสองลายโอ้โหโอ้โหลายเดียวนี่ว่ะ เกินไปวนานะครับนะ ก็ปกติทุนสองร้อยผมก็ไม่ค่อยพามาหรอกนะครับปกติก็พามาห้าสิบ หนึ่งร้อยประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับก็ ไม่ไปต่อดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับบวกมา หนึ่งพันสองร้อย เนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็เจอกันใหม่เด้อคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับผมมาจุกโลหวานเจี๊ยบเออ